ซื้อเลขเด้นี่
ฮะ
กำลังซื้อเลข เพิ่นมาให้สามตัวเมื่อคืนนี่ เลี้ยงผีแล้วกูสิให้มึงถืกซุงวดเพิ่นว่า
เออ
เข้าฝันข่อยแหม
เออ
ไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องข่อย เดี๋ยวข่อยไล่ซื้อเลขก่อนมันสิอั้น ตัวนี้รับรอง มักแฮง สามตัวโคโล
คือมาบอกเมื่อคืนนี้แหละครับ
บอกเมื่อคืนนี่เพิ่นน่ะว่าถืกๆ เพิ่นว่า มึงเลี้ยงกู กูก็สิให้มึง เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ้
ให้สามตัวไปเลยนางว่าซั่น
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับเบิกทรัพย์ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่องโอปอพารวยเนาะค่ะ ปออีไตเบิกทรัพย์นาคี แล้วก็แม่ดวงเนาะค่ะ
ครับ
กะ
วันนี้มาทำอะไรวันนี้
เอ้า ฝันด่วนแหม เมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกเลขแหม เพราะว่างวดที่แล้วนะเนาะ เฮาเลี้ยงผี เฮาเลี้ยงผีปุ๊บ เลขถืกทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าฝันสี่คืนซ้อนว่าได้ขี่รถเก๋ง ก็ยังเว้าให้ฟังอยู่หั่นเด้ 9078 มันมาออก 98 มันต้องออกในทะเบียนรถเก๋งว่าซั่น บาดนี้ก็เลย อันโค้งสุดท้ายก็มา แต่ว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ไม่ได้เฮ็ด
แล้วก็เลขล่างนี่มักอยู่สามคู่ มี 07 96 แล้วก็ 03 มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแหม
ครับ
แม่น เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ บางหันนี่ก็เลยว่า โอ้ย ว่าซั่น คือสิ เพิ่นสิเลี้ยงผี เพิ่นมักให้เลี้ยงผีบ่ ว่าซั่น แล้วก็มาฝัน
ภูมิปู่ดงหนองในนะครับ
ปู่ดงหนองในเฮานั่นล่ะ ดงหนองในเฮานั่นน่ะ เพิ่นให้คิวเด้ เพราะว่าที่หม่องนี้น่ะศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ครับ
พอเบิกทรัพย์เลี้ยงผีแล้ว เบิกทรัพย์ก็เลย เพิ่นได้นำเข้าฝันซั่นตั๋ว เพิ่นว่า อีนางว่าซั่น มันสิเป็นหมู่บ้านเด้ๆ อยู่หั่น แล้วก็มีพ่อใหญ่เฒ่า แม่ใหญ่เฒ่านั่งอยู่หั่น เพิ่น ของที่เฮาไหว้มื้อนั้นคือเพิ่นได้ บาดนี้แต่ว่าเพิ่นเอาไปยายคนในหมู่บ้าน เบิดสู่ผู้สู่คน เขาก็เฮ็ดเป็นอันนั้นแหม เป็นฮ้านสามเหลี่ยมตั้งในหมู่บ้านให้เฮาเอาของไหว้นะ ขนมขนอกนี่ไปวาง
ครับ
เพิ่นได้กินเบิดหมู่บ้านแหมมื้อนั้นน่ะ บัดที่นี่เพิ่นเลยมาเข้าฝันบอกว่า ให้ใส่ใบตองเด้อบัดรุ่นนะว่าซั่น พ่อให้ใส่ใบตอง เพราะว่ามื้อนั้นเฮาใส่พระธาตุเนาะ
ครับ
ใบตอง แต่ในความฝันน่ะเห็นของปู่กับย่านี่นั่งอยู่ต่างหาก เป็นใบตองซ้อนๆ กัน หลังจากเลี้ยงไป บาดนี้เมื่อวานนี้ก็เลยว่าปู่เอ้ย ว่าซั่น ลูกหลานทุกข์ยากหลาย ขอเงินไปล้อมฮั้วล้อมวังแหน่ ว่าซั่น งัวควายก็สิเข้ามากินผักกินหญ้าเบิด ว่าซั่น ได้ว่าจั่งซี้ เมื่อคืนน่ะมาอีหลีแหม เมื่อคืนนี่ที่ว่าฝันกะครึ่งหลับครึ่งตื่น นอนๆ อยู่ อันลืมปิดโทรศัพท์เนาะ ผีมากระซิบว่า ปิดโทรศัพท์ซะแม่ ว่าซั่น บาดนี้ก็ เออ ว่าซั่น ก็เลยลุกขึ้นมาปิดโทรศัพท์ก็เลยนอน บาดนี้ละเป็นฝันนี่ล่ะ ฝันว่าปู่มาให้ อยากล้อมรั้วก็เอาไปโลดว่าซั่น เพิ่นได้เขียนเลขให้ เพิ่นเขียนให้ 635
อืม
เบิกทรัพย์เลยว่า 635 มันเป็น 935 ได้บ่ว่าซั่น ในความฝันน่ะ เพิ่นได้ว่า แล้วแต่มึงสิเฮ็ด เพิ่นว่าจั่งซี้ เออ เขียนเป็นโตเลยเด้ 635 ว่าซั่น แต่ว่าต่องวดน่ะเบิกทรัพย์ต่อไป 78 กับ 73 เนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่เด้ 635 ก็สิเป็น 935 แต่เบิกทรัพย์มักน่ะมัก 635 หลายกว่า 935 แต่ในใจนี่คิดว่าสิเป็นชุดบนบ่ เพิ่นสิให้สามตัวเลยบ่ว่าซั่น
เมื่องวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างหั้นบ่ได้ซื้อ เป็นหยังจั่งบ่ได้ซื้อ ลองปล่อยแล้วบ่ซื้อเบิ่งกันนะ มันสิแม่นบ่ว่าซั่น ซุเที่ยน่ะเบิกทรัพย์ซื้อเบิดซุโตที่ปล่อยแม่นบ่
อืม
บาดนี้ก็เลยมาปล่อยแบบบ่ซื้อ พอมาปล่อยแบบบ่ซื้อ เป๊ะเลยแหม บ่ต้องกลับเลย 03 กับ 03 แต่ว่าสองตัวบ่ได้จับออกมาแค่
อืม
98 ซื่อๆ
โอ
งวด้นี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ 78 73 935 แล้วก็ 635 ต่อนี่ล่ะ คันรวยก็คือสิรวยโลดล่ะงวดนี้เนาะ สองตัวบนน่ะไปตัดเล่นเอาเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเบิกทรัพย์บ่ได้ตัดให้เนาะค่ะ
เอาที่ฝันต่องวดนี่คือตัวไหนครับที่ฝันต่องวด
อันต่องวดหั้น 78 73 78 73
อืมมันมาจากไหนครับ 7873นี่
เออคือ อันทะเบียนรถนั่นน่ะ คันนี้คันได้ออกแล้วออกซุงวด
โอ้ 9078
9078 แม่น หรือว่าอยากตามผู้ใดงบหลายเนาะ
อืม
งบหลายนี่ในทะเบียนรถเบิกทรัพย์สิออกประจำ คันมันได้ออกงวดหนึ่งมันออกทุกงวด
อืม ขยายหน่อยเบิกทรัพย์
เออ เดี๋ยวสิเขียนให้ 9078 นี่ล่ะ
มันเหลือตัวไหนที่ยังไม่ออก
ทะเบียนรถเก๋งนี่ล่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์น่ะมาฝันเกี่ยวรถอีกก็เลย อันปล่อยต่องวดไป 78 73 73 มาแต่ไส 73 นี่คือ อายุเบิกทรัพย์บ่ทันได้ออกนะคะ 3773 แต่ว่านี่ หรือว่าผู้ใดบ่มัก หรือสิไปต่างประเทศเนาะค่ะ หรือสิไปรายวันก็ 9078 แต่ว่าตัวที่เพิ่นมาเขียนให้น่ะเป็น 635
เขามาเขียนให้เป็น 635 เลย
แม่น 635
อืม
แต่ว่าเบิกทรัพย์ค่ะมักสองตัวนี้มักไป 73 อายุเจ้าของบ่ทันได้ออก
อืม
24 มันออกแล้ว อันนี้ผู้เพิ่นถืกนำก็มีเด้งวดว่าหั้นนะ
โอ
เออผู้ถืกนำก็มี
้
งวดนี้ก็เลย เอาไว้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เห็นบ่ทางเพิ่น เอาทางพี่เบิ่งก่อน นี่ล่ะ งวดนี่ล่ะ เขียนให้คักๆ แข็งๆ จั่งซี้ คิดว่าต้องออก เอฟซีมักกะจั่งตาม บ่มักกะผ่านเนาะค่ะ เออ ลืมเว้าให้ฟัง
อา ๆ ๆ
อัน 7873 มีเอฟซีเอาไปเสี่ยง
อืม
เขาบอกว่าเขาฝันว่าได้กิน ลาบเนื้อแหม ลาบเลือดบ่ เขาเอิ้นแดงๆ อะ
อื
ลาบเลือดลาบเนื้อเนาะค่ะเนาะ
ม
เขาว่าเขาได้กิน 73 กับ 78 สองตัวนี่ล่ะ เขาว่าเลขสิบ่เข้าแล้วบ่เบิกทรัพย์ว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยว่าคันให้เบิกทรัพย์มัก เบิกทรัพย์น่ะสิมัก 73 ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถน่ะมัก 78 ไอ้มื้อนั้นมันออก 98 ไปแล้วเนาะมันก็สิยัง
ครับ
078 หรือผู้ใดสิตามตัวเก่าเนาะค่ะ ก็ 078 ไปนำแน่เนาะ
อืม
สำหรับคนจะตามเนาะค่ะ ตามตัวเก่านะคะ ลอง 078
ตัวใหญ่ๆนะ เออ
ตัวน้อยกว่าหมู่แล้วสิบ่ออกอีกแล้ว
อืม
มันออกสิบ่เห็นอีกอะ
แม่นอยู่ครับ
อันนี้เป็นตัวรอง เพราะว่างวดที่แล้วมันซื้อหลาย งวดนี้ก็เลยลองไว้หน่อยๆ เนาะค่ะ 078 เบิกทรัพย์ก็ซื้อบ่หลายดอกงวดนี้ เพราะว่าประหยัดงบเนาะค่ะ สิไปทุ่ม 635 นะคะ สามตัวเลยเนาะค่ะ ในใจคิดว่าเนาะค่ะเนาะ เอฟซีคิดว่าจั่งใดก็พิจารณาเป็นแนวทางเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ คิดว่าเริ่มสิแม่นแล้วล่ะ เพราะว่าเลขเลี้ยงผีนี่ ตั้งแต่เลี้ยงผีเลขมันเข้าแหม
อื
เลขเข้าแล้วก็ฝันดี
ม
เทิงกับฝันว่ามีคนมามัก คนยศสูงมามัก
อืม
สิบ่ถืกออกเลขบนบ่ฮึ มันสิบ่มาเลขบนบ่ ฝันว่าข้าราชการทางยศเพิ่นสูงแหน่ เพิ่นน่ะมาชอบมามักนะ
ครับ
เพิ่นน่ะนำหลาย มื้อคืนนี่ว่าถืกชะตา ข้อยมักเจ้าแฮงว่าซั่น คนมีอายุ แกก็ระวังเด้อ ฝันเห็นผู้เฒ่าอาจสิมี 9 935 หรือว่าสิเอา 9 ใส่ก็ได้นี่ 9078 นี่ 907 908 จั่งซี้ ในทะเบียนรถนี่ก็ได้เนาะค่ะ ก็มีงวดที่แล้วล่ะ ฝันสี่มื้อซ้อน เอ๊ะ ว่ามันมาทะเบียนรถแน่นอน ปล่อยเบิ่งกันนะว่าสิบ่ปล่อยงวดที่แล้ว
อืม
แต่คันบ่ปล่อย คันเฮาว่าบ่ปล่อยนี่ คันเลขเข้าก็สิว่าเฮาเว้าเอาเนาะ ไปเบิ่งคลิปของเบิกทรัพย์ได้นะคะ
ครับ
เบิกทรัพย์ลงไว้อยู่ แต่ว่าช่องอื่นบ่ได้ลงหรอก ลงอยู่ผู้เดียว
อ่ะ ท้ายคลิปแล้วเบิกทรัพย์ เอ้า
ค่ะ
ขอดูหน่อยครับ นี่นะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะ เป็นความฝันนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ สำหรับแนวทางครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ